โอเคสบายดี่อเม่ที่น้องมือนีมาพบกับสลายน่องวัอนี้ซาลาีแกงน่อใหม่กินก็นด้ก่อนอื่นหมดอสลาตมาือช่วยเขาก่อนาะพี่น้องเนาะโอเคช่วยเขาก่อนอ่างจัหวัดห้าจังติดต่าขอเบือใบยานางตนแกงน่อหม เขาเป็นทีเรียบรอยแน่นอนจะไปถลาดตะพิตัมมายะนาอเอคเลยตอนนี้ถาลาดตะพิาัมมายะนากับขอาเบือกับขนมเนะแองเราใหม่แสบแๆหน,นิจะมยายะนาอีก่อนน้ะ ย็นดีเนาะตกพี่น้องนี่นี่ตกกมืายพี่น้องแต่ว่ากําลังดี อนนี้สลาดกับตำเขาเบื่อกับใบยานางเป็นที so ่เรียบร้อยนะเนาะตอนนี้เอาใช่ไหมปูใส่หน่อไม้เลยเนาะพี่น้องก็มียางลายหรอกมีแต่เนื้อนัวกับปลาเด็ดเหมือกัใส่ใบยานางลงไปแล้วหลังจากนั้นจ้ำๆใส่ใบผักกะแหให้มันหอมเนาะพี่น้องเนาะหน่อไม้เนาะหน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้หน่อไม้เข้มเนาะพี่น้องบางทีหัวหายามยามพลเหมือกั มาเฮ็ดไหวแล้วก no. okay, no. ็มัดงยำเองวันนี้ยังกินเอาก็เอามากินแล้วก็มาต้มต้มแล้วก็ล้างล้างให้มันตัว่ารสเค็มหนให้มันจืดแล้วพี่น้องเอาก็จังมากินได้แล้วพี่น้องถ้าว่าเ้าวมา้างมันจะเค็มกินมานาบไห่แล้ะพี่น้องเนาะโอเคตอนนี้เราจะทิชชู่น้ำใส่โขกกอนเนาะเพื่อเอาน้ำใบยานางกับข่าเบือเนาะเลาก็ขี้เน็รเล็กประมาณนี้แล้วพี่น้องเนาะให้มัน ป็นแบบมันออกน้ำเป็นสีเขียวเนาะแล้วก็ขับเบือไอ้เนี้มันกัดโอ้มันแตกจากกันซอมันก่อนมะพี่น้องเนาะแล้วก็ทีเหน็บเน็บใส่ก่อนมาทอดปงเขาจะที่ใส่ตามใจหมักเนาะว่าทีใส่นัวเกินมารัวจังไรตามใจหมักของพี่น้องเนาะแกงใหม่เนาะอะได้ยากแล้วก็บ่ได้ง่ายสำหรับจอร์ดาจะแก้แบบสไตล์แบบ บานบานน้อพี่น้องหมดเลยแจ้ยังไรเนาะปกติเขากระจายหมักบัวมีมีหมักบัวมีมมเฮ็ดมียังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะหัดใส่หลายๆเนาะเอางานใส่เนาะเ้าก็าจะคอยซองลงไปเนาะพี่น้องเพราะว่าให้ใบยนานังมาต้องลงไปเนาะ ตามโมเลยกันนะพี่น้องใส่ตามที่มักเนาะพี่น้องเนาะมักน้ำลายก็ใส่ลายคนขัาไปให้มันเข้ากันน้อพี่น้องอันนี้น้ำจะไหลโผล่สารที่ใส่ตื่นน้อพี่น้องง้นมันแบบเฮา ต้มแล้วมันตีบกาอพี่น้องดอกรายตื่นเช็น่องโอเค้าน้ำมันบกสลัะที่ใส่ไม่นะตอนนี้สลัะกระิ๊โพก่อนเนาะ่ปรุงเลยใส่เงางลงไปนะลายพี่น้องให้มัน ร้านการัน,น,นต์แห่งสีดำหม,มักเผ็ดลงไปเนาะเพื่วนลดมีความเผ็ดหน่อยนึงเนาะเพื่อมันมีความหอมความแซ่บเทอันนี้พี่น้องแกงนอไม้บนนี้ก็สิบมียังลายพี่น้องมีแต่หน่อไม้บอดได้มีหมักบัวบอดได้มีเห็ดเาพี่น้องเนาะเพราะว่านั่นมันบมีเน,นะานนะยามดีเนาะถ้าไหวยามคนส่วนัดแกงมีครบเนาะพี่น้องน,ะน,ะนะี่มันบวกครบเนาะถึงมันสิบบวกครบแต่มันก็แซ่บได้เด้อ แกงรอใหม่แบบบางๆพี่นอ้องโอเคหอาที้ไทยตำหนี่ก่อนนอะพี่นอ้องน้ำมันบ่นอพอหอาจังสีเติมเนาะโอเคตอนนี้สลาดกระปุงเป็นทีเดียวปล่อยแล้วนอ้องลังเอากระสิค้างไหวหม้อไหวก็นอนน้องแห้น้ำมันโผล่ปลาเท่าสิปโปง่งหอยจังสีไซ หั่นกระแหงลงไปแล้วก็ตามมังเฟลลงไปพันซ้ำพอดีอน้ำผึ้น้องเนาะโอเคครับโอเคตอนนี้เรากำมังคางแกงหน่อไม้ไว้เลยก่อนเนาะทาให้มันปูดแล้วก็หัดจังซีมาสีมาย่างก่อนเนาะดอนมันบกพอย่างหัดจังซีเติมน้ำ้างว่าผึ้งน้องเนาะท่นเ้องสีใสลายก่อนมันสีเขียวมันขี้ยังหันหน้าพี่น้องโอเคตอนนี้ก็ทาปากก่อนโอเคเนาะตอนนี้แกงหน่อไม้ลสลาดกับเป็นเทเรียบร้อยแล้วเนาะนิดจ้า แเราใหม่เค็มแล้วพี่น้องมันจะมาเป็นตอนเนาะเพราะว่ามันเ้าวตับมันหน่อยๆเนาะโอเคตอนนี้ตลาดใส่ผักใบเอนลงไปหอมผักใบเอนองเนี่ยขาดหลายแล้วขิงร้องเนาะใส่ลงไปเห็นมันหอมแล้วพี่น้องหลังจากนี้เราก็ดสิบกงเลยจ้ะอืมมีกลิ่นหอมเลยใส่ผักใะเอนลงไปกลิ่นหอมขึ้นมาทันที โอเคตอนนี้ก็ซูปเป็นียบา้อยเนาะเ้าวกะทิกกปงเลยจ้ากินตอนร้อน,อนๆมันจะแซ่บโอเคตอนนี้เ้าก็ทิตักกินแล้วพี่นอ้นอ,กกนองเนาะแกนอ้อยคของข้าก็เป็นที่เรียบร้อย้อมหลายพี่นอ้องอร่อยมากนะคะ <c oughs> แซ่บหลายกินกับข้าวเหนียวเลยจ้าโอเคจ้าตอนนี้กับ อาหารฟองสะระก็เป็นที่ดับรอรแอ้วเนาะมันก็แกงนอไม้นั่นเองเขามากินกันเลยมาเลยจ้ามากินน้ำกันเลยจ้านอไม้แซ่บๆ่อร่อยอร่อยค่ะแซ่บลายเล้กค่ะ กับมักเพ็ดแสบอีดีพี่นนองมาเด้อพี่นอนองเด้อมากินนังกันเด้อกินเขาเลยก,กับเครื่องเาใหม่ เดบ้เดวงมาเดิ่มาเด้อพี่น้องเดิอมากินข้าวแรงน้ำกันเด้อจับเสียงไอยังจะจุกระซีเสียงจับจังพี่น้องอะแสวบบกแบบเี่ยมือไยเดี๋ยวพีเเีย แกงน่ม <laughs> <liksom ality> ่ม้จ้ะแสบอะไรโดนแล้วบอกินแกงน่ม่ม้พี่น้องเ้ยค่มากินมือแ่บอะีรพี่น้อง แต่บอทเก็เราใหม่กับข้าวเหนียวแส่ไปดพียนองเออปั่นข้าวเหนียวละล้านตักมาใหญ่หอมหอมพนียด้องนง แสบปลาพี่น้องเอ้ยควรเราบอกห้ว่าเพิ่งแบบมีกบลดนะทางเพ็ดทางนัวทางแบบโหลดจัด,ดบัให้ว่าพี่น้องแสบอีดีที่แต่ว่ามันมีเห็ดกับบัวพี่น้องเนาะมีเห็ดแค่ที่แสบแต่ว่ายำน,นี่มันมีพี่น้องนนนเนาะอคือยาำฝนเนาะไหวเบิ่งกันยาำฝนจะละตีแกงให้เบิ่งี โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้สลากกษตรขอจบคลิปไว้สน,น,นิทก่อนเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สลากกษตรขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้สลากเด้อเพื่อเป็นกำลังใจะะให้สละในคลิปในแต่ต่อไปสำหระะับวันนี้จะลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย